Miska, Muska, Mickey. Miska, Muska. Miska, Muska.
นี่คุณ กำลังประสบปัญหาฟาร์มเวลช้าหรือขี้เกียจฟาร์มเวลอยู่ใช่ไหมล่ะ ผมแนะนำเลยนะ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มและรหัสไก่เวลตัน ต้องร้านนี้เลยโดจิมช็อป อย่าลืมมาใช้บริการกันล่ะ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะจ๊ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Roblox นะครับผมครับแน็กเนม วันนี้เราจะมาสุ่มเผ่านะครับเพราะเผ่าตอนนี้ของผมมัน กระจอกเกินไป มันไม่กระจอกหรอกถ้าอีโวนะ แค่ผมไม่ชอบอ่ะจะได้เผ่าอื่นมากกว่า นี่เราจะมาตามล่าเผ่ามิงกันนะทุกคน เผ่ากระต่ายอ่ะ ตอนนี้ผมมี500 candy นะ ย่า อันนี้เลย90นะทุกคน ไปอันแรกไปเลยประเดิมไปเลยปั๊บ เฮ้ยทุกคนลืม save ไอ้เหี้ย ให้เผ่าสกายนะทุกคน โอ้เผ่าสกายครับ เดี๋ยวผมเราจะสุ่มเลยนะครับเราไม่อยากได้นะเราอยากได้เผ่านี้ ทำการเดินทางก่อนนะทุกคน ไป เอาละทุกคนเรากลับมาอยู่ในร้านแล้วนะ เราจะมาถึงได้ save กันเลย จะได้ไกลอีก เฮ้ย ไป มา ปึ๊บอย่าง เอาเลยแค่นี้อยู่410 candy นะผมไป เผากระต่าย motherfucker เอา fish ฮะ fish fish อ่าฮะ human ได้มนุษย์นะทุกคน ไม่ไหวเลย ขอดีๆหน่อยขอดีๆหน่อยสกาย เอาสุดท้ายละ ขอหน่อยไม่ได้เลยเหรอทำไมงกจังเลย ได้เลยทุกคนได้มีกันทุกคนโอ้โห รอบสุดท้ายพอดีนะ โอ้โห เชดโด เอ้ยอย่าว่า โคตรจะเท่เลย เนี่ยคนเหลือ50โอ้ my god โอเคทุกคน500 candy ได้มิงมาทุกคน รอบสุดท้าย โอ้โห ได้ผมเอาไปใช้กับมันฟ้า นี่เผ่ามิงเร็วขึ้นเยอะเลย แต่หัวแตกบางแล้วทุกคน เร็วขึ้นเยอะเลยอ่ะ โอเคทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอีโวของมิงนะทุกคน รอดูคลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม บาย